สวัสดีครับ พบกับบอลทางช่อง BP CARADIUM นะครับ วันนี้บอลก็จะพาเพื่อนๆมาชมบอนสี อาอาจจะเป็นบอนสีด่างแดงนะครับ แล้วก็จะมี ไม้มาแบ่งปันแต่ตอนนี้ยังก็คือไม่ค่อยเยอะนะครับผมก็มีผ่าทำจำนวนไปแล้วหลายๆต้น ยังไงก็เดี๋ยวค่อยมาถ่ายคลิป แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มีไม้แยกหน่อค่อนข้างที่จะเยอะครับ สำหรับ ตู้นี้นะครับเนี่ยครับผมน้องค่อนข้างที่จะด่างเยอะเลยนะครับสำหรับต้นนี้เป็นสาวนครชัยศรี เนี่ยนะครับ ด่างด่างจัดแบบ จัดมากๆนะครับผมก็คือ เนี่ยมันจะไม่โตมันจะโตช้านะครับผมถ้ามันด่างจัดๆนะ อันนี้เป็นเพชรจรัสแสงนะครับเนี่ยเริ่มจะแบบไม่ค่อยด่างแล้วครับผมก็จะโตไวหน่อยแต่ก็ถ้าผ่ามาอย่างเงี้ยมันก็จะด่างนะครับผมก็จะด่างก็บอลก็เลยไม่ค่อยได้ตกใจกับมันมากเท่าไหร่นะครับต้นนี้เป็นซับพูนผลนะ ซับพูนผลต้นนี้ก็จะเป็นไม้ด่างแดงอีกชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับเนี่ยครับผมก็เริ่มโตแล้วต้นเริ่มจะใหญ่แล้วนะครับผมเดี๋ยวอีกสักพักนึงน่าจะมีจำนวนอันนี้อันนี้เป็นศิลาหุ้มทองนะครับเป็นหน้าเทพอีกอีกหน้าหนึ่งนะครับผมที่ค่อนข้างที่บอลจะเก็บไว้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับผมแต่ก็เดี๋ยวผ่าแล้วจะมีมาแบ่งปันเพื่อนๆนะครับต้นนี้ก็จะเริ่มเผือกแล้ว ต้นนี้เป็นวัง สำราญวังสำราญนี่ ครับผมวังสำราญหน้านี้เลยนะครับนี่เป็นอีกต้นหนึ่งที่นำเสนอเลยครับผมรัตนจันทร์ด้วยนะครับผมรัตนจันทร์ครับ ส่วนเจ้าเรนูนครต้นนี้ เรนูนครต้นนี้บอล จะแยกหน่อละเดี๋ยวรอให้เกิดอีกสักใบหนึ่งก่อน ครับผมก็จะแยกหน่อตู้นี้ก็จะมีค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับผมที่จะมาแบ่งได้แล้วก็มีที่บอลแยกหน่อไปแล้วเนี่ยครับ เนี่ยครับรอน้องฟอร์มโตหน่อยเนี่ยต้นนี้เป็นพวกนาลีบุรพานะเนี่ยกัดทุกใบกัดทุกต้นนะครับ กัดทุกต้นนี่บอลมี มันนี่ล้อมเพชรกับเขาด้วยนะหนึ่งต้นก็เก็บไว้เหมือนกัน แล้วก็ศิลานักปราชญ์เนี่ย ที่บอลแยกหน่อมานี่ก็ด่างแล้วนะครับ ด่างทุกต้นนะครับด่างทุกต้นบอลคิดว่าเวลาแยกหน่อมาก็จะด่างตามแม่เขานะต่อให้เดี๋ยวสักพักหนึ่งถ้าเขาไม่ด่างเขาก็จะด่างกลับมานะเนี่ยอย่างเงี้ยด่างเดี๋ยวบอลจะมาปล่อยนะรอให้น้องแข็งแรงก่อนอีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูฟอร์มด้วยว่าจะออกมาเป็น ลักษณะแบบไหนนะสำหรับศิลานักปราชญ์ ก็อันนี้เป็นลูกไม้ ใบกลม เปิดๆด่างๆนะเดี๋ยวเราดู อีกทีนึงตู้นี้นะครับ ก็จะมีบอนด่างแดงให้เพื่อนๆชมนะต้นนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองในกล้องจะสีสดน้องด่างจัดนะแล้วก็เลยแบบไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เดี๋ยวบอลพาไปดูเผื่อมีไม้ต้นไหนที่ พอจะแบ่งปันได้นะ ตรงนี้มีไหม เนี่ยครับอย่าต้องรออีกนิดนึงนะครับผมเดี๋ยว บอลเลี้ยงสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะเอามาแบ่งปันเพื่อนๆนะอย่างเนี่ยเป็นมหาเศรษฐีต้นแม่เขาอะเนี่ยตัดสวยแต่ตอนเนี้ยผ่าไปเป็นจอมแต่แม่เขาให้ดอกแล้วนะครับ เป็นจอมแล้วก็เนี่ย ธาตุบางแก้วธาตุหน้าดีๆนี่ก็ให้ดอกแล้วเหมือนกัน เนี่ยใครชอบชายชนหน้าแบบนี้เนี่ยบอลมีหน่อทักมาหาบอลนะบอลแยกหน่อให้ บอลแยกหน่อให้ชินบัญชรรออีกนิดนึงนะครับ อีกนิดเดียวเดี๋ยวบอลเลี้ยงอีกสักนิดนึงเดี๋ยวบอลจะมาแบ่ง มหาเศรษฐีมีเยอะเลยนะครับผมเดี๋ยวบอลเลี้ยงให้โตก่อนแล้วก็เดี๋ยวบอลจะมาแบ่งปัน ต้นนี้เป็นสมประสงค์นะเนี่ยถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจหน่อนะก็ทักหาบอลนะบอลขายให้สี่ร้อยห้าสิบบาทนะเป็นไม้แยกหน่อนะเดี๋ยวบอลแยกให้ยังไงก็ถ้าแยกแล้วอย่าบอล อ่าฝากบอลอาจจะต้องฝากบอลเลี้ยงสักอาทิตย์นึง นะ อันนี้เป็นลูกไม้ใบกลมเปิดๆนะมีคนจองไปแล้วนะครับต้นนี้เดี๋ยว อีกสักพักไอ้ต้นนี้มณีเมืองนนท์เหลือต้นสุดท้ายนะ ลุ้นด่างนะเหลือต้นสุดท้ายเป็นไม้ยักษ์หน่อนะสามร้อยห้าสิบบาทต้นสุดท้ายนะหมดแล้วนะครับผมมณีเมืองนนท์ นะ สำหรับตู้นี้แล้วก็ใครสนใจนพเก้า เนี่ยบอลมีแยกหน่อนะ แยกหน่อให้ไม้แยกหน่อจะโตไวนะบอลต้นหน่อนี้บอลขายให้สี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งสี่ร้อยห้าสิบบาทสมส่งแล้วก็เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นนะว่ามีต้นไหน ที่ ที่ปล่อยได้ไม้แยกหน่อราคาน้องอาจจะแบบว่าแพงนิดนึงแต่เขี้ยวน้องจะเยอะนะครับผมแล้วก็เต็มด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะโตง่ายด้วยนะครับผม อันนี้ธาตุบางแก้ว นี่บอลถ่ายตอนประมาณ จะหกโมงเย็นแล้วนะครับผม หน้าสวยๆอย่างนี้เลยแต่ให้ดอกแล้วบอลก็เลยยังไม่ได้ผ่าทำจำนวนนะ สำหรับ อ่าธาตุบางแก้วหน้านี้นะ นี่ใครสนใจ ตับจังหวัดนราธิวาสสามร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งหน่อนะมีอยู่ประมาณสักสามหน่อถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจทักหาบอลได้เลยนะเนี่ยต้นแม่เขานะครับสวยมากนี่มันล่มนะครับแต่แบบอย่างเงี้ยเลยนะแดงกัดสวยมากๆนะครับ ต้นนี้เป็น นาราธิวาสมีสามหน่อไม้แยกหน่อ หน่อละสามร้อยห้าสิบบาททักหาบอลได้แล้วก็เดี๋ยวยังไงบอลแยกให้นะแล้วก็ จะแจ้งไปอีกทีหนึ่งตอนนี้ไม้แยกหน่อเยอะมากบอลผ่าทำจำนวนไม่ทัน ผ่าไม่ทันจริงๆไม่มีเวลาต้นนี้วันพฤหัสก็ไม้แยกหน่อ นะครับวันพฤหัสไม้แยกหน่อสามร้อยแปดสิบบาทนะเหลือต้นเดียวเหมือนกันเหลือต้นเดียวเหมือนกันรอน้องโตนะ เศรษฐีสุพรรณถ้าอยู่ในเพจบอลจะเห็นเลยนะว่าแม่เขาค่อนข้างที่จะสวยมากๆนะครับต้นนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อบอลขายให้สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะ สามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็นี่บอลมีนี่นะ ปีมะโรง ปีมะโรง มีหน่อใหญ่แล้วเนี่ยครับ เหมือนแม่เขาเลย มีอยู่แค่หนึ่งหน่อ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับ บอลจะแยกให้นะ บอลคิด ห้าร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะ ต้นเนี้ยปีมะโรงจะเป็นฟอร์มนี้นะครับ ของบอลจะไม่ออกเหลืองนะเนี่ยครับผมเนี่ยสวยมากๆนะครับ แล้วก็ทรงเตี้ยด้วยแล้วใบดกเนี่ยมีหน่อเดียวเอง หน่อค่อนข้างที่จะสวยเลย ต้นนี้บอล ขายหน่อให้ ห้าร้อยห้าสิบ บาท เดี๋ยวบอลแยกให้นะ ถ้าเพื่อนๆท่านเนี่ยหน่อเหมือนแม่เขามากๆนี่ครับ กัดสีแล้วนะห้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยสวยแบบสวยมากๆนะ เนี่ยครับผม เดี๋ยวพามาดูอีกนะ ที่จะปล่อยได้ นี่ที่วันนั้นมันบอกว่าเกาะเกร็ดลุ้นด่างนะ อันนี้ก็เป็นไม้แยกหน่อเปิดมาน้องเปิดมาด่างแล้วนะครับ น้องเปิดมาด่างแล้ว ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะ อันนี้บอลให้ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งไปเลยเกาะเกร็ดต้นเนี้ยนะ ด่างมาแล้วนะครับผม เพราะว่าแม่เขาด่างนะ ออกมามันก็เลยด่างนะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะ เป็นแบบโตไวด้วยนะครับผม ถ้าใครรับของบอลไปจะรู้นะ นี่สีกาญจนา สีกาญจนาก็เริ่มนะครับเนี่ยมันมีอยู่สามต้น เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งนะครับ สีกาญจนา แล้วก็มีไก่เศรษฐี ไก่เศรษฐีไม้แยกหน่อเหมือนกัน สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง มีอยู่แค่สองต้นนะครับ นี่ไก่เศรษฐีหน้าหวานๆนี้เลย สามร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักหาบอลได้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันต่อนะ คลิปนี้ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะครับผมก็ยังไงก็ เดี๋ยวมาอัปเดตให้อีกทีนึงเรื่อยๆนะ เผื่อท่านไหน ดูไม่ทันนะ เพราะว่า บอลก็แยกหน่อไม่ทันเหมือนกัน วันนี้ก็ผ่าไปหลายๆต้นแล้วนะครับ ผมก็เป็นจอมซะส่วนใหญ่หมดแล้วนะครับ เนาะนะเศรษฐีสุพรรณนี่เป็นจอมนะ เป็นจอมเนี่ยใบเก่าๆเนี่ยทิ้งใบแบบ ใบสวยมากแต่เป็นต้นจอมนะต้นนี้เป็นเมืองเชียงใหม่เนี่ยหน้าอย่างเงี้ยเลยนะครับ เมืองเชียงใหม่ บอลมีอยู่ แค่ หนึ่งหน่อเองหนึ่งหน่อเอง บอลให้ เป็นไม้แยกหน่อเนี่ยต้นใหญ่แล้วนะ สี่ร้อยบาทรวมส่งเนี่ยครับสวยมากนะครับ เมืองเชียงใหม่เนี่ยอย่างนี้เลยหน้าอย่างนี้เลย ถ้าใครเพื่อนคนไหนสนใจหน่อก็ทักหาบอลได้นะ อันเนี้ยสี่ร้อยบาทรวมส่งไปเลยครับหน่อเนี้ยนะ หน่อนี้ ก็เดี๋ยวมาดูอีกว่ามีมีอะไรมาตอนนี้มาแยกหน่อบอล คือบอลไม่ทันเดี๋ยวบอลแยกแยกให้เพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะแยกให้ เนาะ ต้นนี้เป็น เทพอัศรา เทพอัศราอันนี้ก็เป็น จตุรเทพ อันนี้เป็นพรหมพิมาน นี่ นี่หน่อเขานะครับเนี่ยเนี่ยถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับเนี่ยพรหมพิมาน นี่ถ่ายล่มแล้วนะครับเนี่ยกัดอย่างนี้เลยสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะมาแยกหน่อนะบอลแยกให้นะ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวบอลแยกให้ ก็มีนาลีบูรพา ต้นนี้ เดี๋ยวรอโตอีกสักนิดนึงเดี๋ยวบอลปล่อยให้ราคาไม่แรงนะครับผมนาลีบูรพาอันนี้เป็นดารานพรัตน์นะครับ ดาราดารานพรัตน์ต้นนี้บอลยังไม่ได้ผ่าเลยแต่น้องค่อนข้างที่จะนานแล้วนะแต่เนี่ยด่างค่อนข้างที่จะสวยเลย อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้เป็น งามวงวาน งามวงวานแดดไม่ค่อยมีเนี่ยนะครับ งามวงวานมีไม้หน่อนะ เนี่ยโตแล้ว มีอยู่ประมาณสัก สามสองสามหน่อเนี่ยนะครับ ถ่ายเย็นแล้วนะเนี่ยแต่สวยมากเลยนะงามวงวาน งามวงวานเนี่ยนะครับ งามวงวานเป็นบอนใบกลมใหญ่ๆ สวยมากๆมีอยู่สองหน่อนะบอลให้หน่อละสามร้อยห้าสิบบาท รวมส่งทักหาบอลได้เดี๋ยวบอลแยกให้ นะนี่นาลีบูรพาที่สวนบอนไม้เป็นไม้จอมไปแล้วนะ ต้นเขาสวยมากๆสวยมากๆมาชมบอนสีที่บอลจะมาแบ่งปันนะครับเดี๋ยวรอให้มันโตอีกสักนิดนึงแต่บางต้นก็ถ้าบอลส่งได้เลย ก็ก็จะ ส่งไปเลยนะครับผมอย่างต้นนี้นะครับ อ่าเป็นหยกจักรพรรดิ ต้นจริงสวยมากนะครับเป็นบอนใบกลมนะครับก็คือเหมาะกับการก็คือไปตั้งแม่แล้วก็เก็บเกสรทำอันนี้รากล้นๆเลยนะครับผมกระถางสี่นะหยกจักรพรรดิ บอลปล่อยอยู่ที่ต้นละสองร้อยบาทเท่านั้นเองต้นใหญ่แล้วนะครับ รวมส่งไปเลยสองร้อยบาทรวมส่งนะครับเนี่ยหยกจักรพรรดิตอนนี้มีอยู่แค่ ห้าต้นนะครับห้าต้นเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ ทักหาบอลได้เลยนะครับเนี่ยจะมีเปิดด่างๆอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ เลือกได้เลยนะครับแล้วก็แคป ส่งมาหาบอล ครับผมเนี่ยนะครับหยกจักรพรรดิแล้วก็บอลมีลูกไม้ ลูกไม้เนี่ยครับสวยๆเลยนะครับเนี่ยครับ ต้นโตแล้วเหมือนกันสองร้อยบาทรวมส่งเหมือนกันครับสองร้อยบาทรวมส่ง นี่ต้นนี้เป็นลูกไม้ใบพัดนะครับบอล ให้สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเหลือต้นเดียวนะครับลูกไม้ใบพัด ส่วนต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับผม จะมี หลายๆต้นนะครับที่ที่ดูได้นะครับผมแต่บางที <laughs> ตู้อาจจะเอื้อมไม่ค่อยถึงครับนี่บอลเพิ่งจะมาเปลี่ยนอ่าลงฝั่งนี้นะครับอย่างต้นเนี้ยเป็นมนต์สวรรค์นะครับหน้าอย่างเงี้ยเลยครับผมบอลก็คิดไปสองร้อยบาทรวมส่งเหมือนกันนะมนต์สวรรค์นะ แล้วก็ตอนนี้ดาวเหนือบอลเหลืออยู่แค่สองต้นหมดแล้วนะครับ สองต้นเนี่ยครับดาวเหนือ อันนี้ดาวเหนือ บอลให้สองร้อยห้าสิบบาทนะดาวเหนือ รวมส่งมีอยู่แค่สองต้นนะครับดาวเหนือ สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งอันนี้บอลถ่ายเย็นแล้วนะ เย็นแล้วก็คือแบบว่าแดดไม่ค่อยไม่ค่อยมีละแต่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็คือบอลไม่ค่อยสีจะไม่ค่อยกัดเท่าไหร่นะครับผม ส่วนฝั่งนี้เป็นณนนท์ณเมืองนนท์อันนี้บอลเพิ่งย้ายลงกระถางนะสีน้องจะจัดจัดหน่อยนะณเมืองนนท์นะครับผมก็บางต้นก็มีป้ายนะครับเนี่ยครับผม มีป้ายแต่เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ทักมาหาบอลได้นะครับผมณเมืองนนท์บอลปล่อยไม่แพงนะแต่รอให้ฟอร์มน้องโตอีกนิดนึงเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยก็เริ่มกัดให้เราเห็นแล้วนะครับผม เนี่ยกัดที่ขอบขอบใบนะ ครับผมขอบขอบใบ ครับ แต่บอลขายในนามลุ้นนะ ลุ้นด่างลุ้นด่างเพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่ด่างเนี่ยมันก็จะขายในนามลุ้นด่างเนี่ยครับ มีหลายๆต้นเลย บอลปล่อยราคาไม่แพง ครับผมนะ ถ้าอันไหนไม่ด่างบอลให้ สามร้อยรวมส่งไปเลยแต่เลี้ยงให้มันใหญ่อีกนิดนึงก็ได้นะครับฝากบอลเลี้ยงมาก่อนครับแต่ต้นเนี้ยด่างแล้วด่างแล้วเนี่ยบอลคิด สามร้อย ห้าสิบบาทรวมส่งต้นนี้นะ ด่างใบเดียวเนี่ยด่างมาแล้วนะครับ มี นะครับซื้อไปนะครับมันแรกๆมันก็ ลุ้นด่างของบอลมันด่างนะ อยู่ดีๆ มันก็เปิดมามันก็จะด่างด่างเนี่ยนะครับผม นะครับ ยังไงก็ อ่าลองลองลองเลือกแล้วก็ทักมาหาบอลได้นะ เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นว่ามีต้นไหนอีก นะ แต่ต้นมันยังไม่ค่อยใหญ่นะครับผมเลยเนี่ยบอลเพิ่งจะย้ายลงเดี๋ยว อีกสักเดือนหนึ่งน่าจะมีออกมาหลายๆ หลายๆต้นเลยนะครับผมที่เป็น ที่เป็นไม้ อ่าที่บอลผ่าไว้ อย่างนี้แบบบอลพามาดู นี่ อันนี้เป็นลูกไม้ป้ายนะสามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยห้าสิบบาทนะแม่เขาสวยมากทักมาหาบอลได้นะ แล้วก็ชายชนเป็นไม้หน่อนะบอลให้สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเป็นไม้หน่อ เงินแสนด้วยสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเนี่ยป้ายนะเนี่ยครับผมเงินแสน สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งเงินแสนก็มีอยู่แค่สี่ต้นนะต้นเล็กบอลให้สองร้อยนะ ครับ นี่ มีอยู่แค่สี่ต้น <coughs> พรสวงก็สองร้อยห้าสิบบาทเป็นบอนกาบนะเนี่ย สวยมากสวยมากแต่ฝากบอลเลี้ยงไว้ให้โตก่อนก็ได้นะพรสวงนี่ สองร้อยห้าสิบบาท มีเหลือแค่ห้าต้นนะครับ สำหรับพรสวงนะ นี่สองร้อยห้าสิบบาท ยอดมงกุฎเปิดด่างมาแล้วนะครับมันก็ขายให้สองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน ยอดมงกุฎ <coughs> นี่เปิดด่างฮาร์ปมาเลยนะครับนี่ สองร้อยห้าสิบบาท แต่ฝากบอลเลี้ยงให้มันโตอีกนิดนึงก็ได้นะครับเดี๋ยวบอลส่งให้นี่ เปิดด่างมาแล้วนะครับสองร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน ต้นนี้ก็ฮับฮาไปเลยต้นนี้บอลคิดสามร้อย ห้าสิบบาทเนอะน้องด่างเกือบทุกใบเลยนะต้นนี้ เดี๋ยวไปดูกันอีกที อีกตู้หนึ่งนะครับว่ามันมีต้นไหนบ้างนะ มาต่อกันนะครับผมนี่ลูกไม้ที่มันบอกสวยมากๆนะบอลคิดสองร้อยบาทรวมส่งนะ เนี่ยครับยังมีจำนวนอยู่นะแต่มีไม่ค่อยมีไม่กี่ต้นนะครับผมอย่างเงี้ยนะเนี่ยเหมือนกัน สองร้อยรวมส่งไปเลย เพชรมณฑล เพชรมณฑล อันนี้สองร้อยรวมส่งเหมือนกันนะครับเพชรมณฑลนี่บอลมีหลายต้นนะเพชรมณฑลทักมาหาบอลได้นะ แล้วก็ เท่ากับว่าตกแล้วต้นละร้อยห้าสิบบาทเองนะเพราะว่าบอลรวมส่งไปให้แล้วเนี่ยอย่างเงี้ยฮาร์ปมาเลย ครับผม เพชรมณฑลนะตกละต้นละแค่ร้อยห้าสิบบาทเองเพราะว่าค่าแพ็คค่าขนส่งนี่ต้นใหญ่หน่อยนะบอลคิดสอง สองร้อยห้าสิบบาท นะสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง ต้นนี้นะใหญ่หน่อย ต้นใหญ่มันมีสองต้นนี่ มีสองต้น เพชรมณฑลกัดกัดสีแล้วนะ กัดสีแล้วแล้วก็มีลูกไม้ป้ายนี่ เนี่ยครับเริ่มชัดแล้วนะ ต้นนี้ห้าร้อยห้าสิบนะ ห้าร้อยห้าสิบรวมส่ง เป็นไม้แยกหน่อนะจะเหมือนแม่เลยต้นนี้ยังไงก็ อ่ะลองลองลองดูนะอันนี้บอลเพิ่งจะย้ายมา มาฝั่งนี้ ก็ยังไม่ค่อยมี ไม้มากเนอะสุโขทัยต้นละร้อยห้าสิบบาท มีสุโขทัยเจนหนึ่งต้นละร้อยห้าสิบบาท นะจะกัดชมพูอย่างนี้เลยนะเพิ่มทรัพย์ก็สองร้อยนะเนี่ยฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ สองร้อยบาทรวมส่งชื่อก็เพราะนะเพิ่มทรัพย์ นะ ในตู้นี้ก็จะเป็นมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับอาทิตย์นี้นะครับผม ยังไงเดี๋ยวบอลผ่าแล้วทำจำนวนเดี๋ยวก็จะมาแบ่งปันนะ เนี่ยเพชรเจ็ดสีนี่เป็นไม้ ไม้หน่อนะเดี๋ยวบอลแยกแล้วจะบอลจะทำจำนวนแล้วจะมีมาแบ่งปันเนี่ยหน้าเป็นอย่างนี้เลยนะครับเพชรเจ็ดสี นะ ก็ เดี๋ยว เผื่อเพื่อนๆท่านไหนสนใจ อ่า ลูกไม้เปอะๆนะ นี่พามา ชม นี่ ลูกไม้เนี่ยผ่าทำจำนวน น่าจะได้ละห้าเดือนแล้วมั้งเนี่ยเนี่ยครับ เป็นลูกไม้นะ เนี่ย สวยมากเป็นใบกลมๆนะ ไม้กลมๆ ฟอร์มใหญ่แล้วนะบอลน่าจะส่งเป็นตะกร้านะครับผมถ้าใครรับนะต้นเนี่ยพันสองห้าสิบนะ พันสองห้าสิบ รับแล้วก็แจ้งบอลได้เลย แล้วก็มี ศิลา ศิลานักปราชญ์ นี่ศิลาหน้าหน้าชมพูอย่างเงี้ยเลยนะครับอันนี้ต้นใหญ่แล้วมีมีหน่อแล้วหนึ่งหน่อนะเนี่ย เนี่ยบอลอ่ะคือเพื่อนเพื่อนเอาไปทำผ่าทำจำนวนได้นะตอนตอนเล็กๆเนี่ยเขาแอบป้ายนะถ้าผ่ามาอาจจะป้ายก็ได้นะบอลให้สองพัน รวมส่งไปเลยนะต้นเนี้ย สองพันบาทรวมส่งนะ ก็คือก็คือมีหน่อแล้วนะหนึ่งหน่อ คือเพื่อนเพื่อนแยกหน่อได้เลยอันนี้เป็นลูกไม้เหมือนกัน ลูกไม้อันนี้ก็ทำจำนวนได้แล้วเหมือนกันนะเนี่ยลูกไม้ นี่ลูกไม้ต้นใหญ่ๆเหมือนกัน อันนี้ก็พันสองห้าสิบรวมส่งนะ พันสองห้าสิบ รวมส่ง นี่ต้นแม่พรสวง เนี่ยครับ พรสวงนี่ต้นแม่เขา เป็นไม้จอมไปแล้วนะครับเนี่ยต้นแม่เขาใบสวยมาก สวยมาก นะครับผม ไอ้ต้นแม่ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆถ้าสนใจต้นไหนก็โทรหาบอลได้นะที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สอง เจ็ด ห้า สอง นะครับผมก็ติดต่อบอลได้นะก็คือสนใจต้นไหนเลือกได้แล้วก็ทักมาหาบอลได้นะครับผมบอลก็จะมีอ่ามาแบ่งปันแต่ตอนนี้คือยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับผมแบ่งปันเนี่ยอย่างนี้ลูกไม้เปิดๆอย่างเงี้ยเป็นเป็นบอนกาบนะแต่ตรงเนี้ย น้องไม่ค่อยได้โดนแสงก็เลยจะยืดยืดหน่อย ต้นเนี้ยแต่ก็สวยนะแต่มันยืดแล้วบอลก็เลย <laughs> ยังไม่ได้ขายแต่ถ้าเพื่อนเพื่อนท่านไหนสนใจลองทักถามมันก็ได้นะเพราะว่าเนี่ยมันยาวยืด แต่ใบกลมสวยแล้วก็เปิดด่างอย่างนี้เลยนะครับลูกไม้ต้นนี้ ครับ สวยมากๆยังไงวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจด้วยนะครับเดี๋ยวบอลจะมีไม่เกินเดือนหนึ่งบอลจะมีต้นไม้หลายๆชนิดนะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูอีกเพิ่มเติมนะครับผมวันนี้ก็ลากันไปก่อนสวัสดีครับ